ครับ สวัสดีครับพบผมบอย เซอร์เวย์โปกนะครับ ก็ มาต่อกันนะครับ ตัวนี้เป็น E L U M L นะครับ E L U M L เป็นการถ่ายระดับนะครับ โปรแกรมถ่ายระดับ โดยจะ อ่านสามสายใยนะครับ หรือจะอ่านสายใยเดียวก็ได้นะครับ ก็ได้ นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับ ก็กด กดไฟล์นะครับ การใช้งานกดไฟล์ เสร็จแล้วกดตัว E นะครับ กดตัว E ตัวนี้นะครับ ที่คอร์สแล้วกดลงหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเจอเลย แล้วก็กด E เข้ามานะครับ อ่าพวกในถ้าโชว์แบบนี้ก็ ไม่เป็นไรไม่ปกตินะครับ ปกติกด E ครั้งหนึ่ง นะครับ จะเข้ามา ที่หน้านี้นะครับ B อ่า B M E L นะครับ B M E L เราก็ป้อนค่านะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ ค่าระดับ B M จุดเริ่มต้น อ่า ตัวนี้ yes กับ no นะครับ yes กับ no ก็คือว่า อ่าอ่านสามสายใยหรือสายใยเดียวนะครับ ในตัวอย่างนี้ก็อ่านสามสายใยนะครับ เราก็ป้อนหนึ่งนะครับ อ่า ป้อนหนึ่งเกิด E U นะครับ ค่า U สายใยบนนะครับ อ่า สายใย เซกลาง สายใยล่างนะครับ อ่า หากหากมีการ อ่า ค่าต่าง ดีฟที่เกิน อ่า สองมิล โปรแกรมก็จะขึ้นวนให้อ่านใหม่นะครับ ให้ป้อนค่า U M L ใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าค่าได้ค่า ค่าไม่เกินนะครับ ค่าไม่เกิน โปรแกรมก็จะมา U U M L ของจุดโฟนะครับ ของจุดโฟ จุดที่เราจะถ่ายระดับไปนะครับ อ่า จุดโฟตรงหัวนะครับ จะมีบอกอยู่นะครับ เราก็ป้อนของ จุดโฟนะครับ U M L อ่า สองจุดเก้า โอเค อ่า ค่า L สองจุดสองสองแปด อ่า นะครับ โปรแกรมก็จะ <coughs> โปรแกรมก็จะคำนวณค่า เอช ไอ นะครับ ค่า เอช ไอ แล้วก็ค่า flow size นะครับ อ่า ที่เฉลี่ยแล้วนะครับ ตามที่ใหญ่ แล้วก็ค่าระดับนะครับ ของจุดที่ถ่ายไปนะครับ อ่า นะครับ อ่า โปรแกรมก็จะกลับมาที่ บี เอ็ม บี แอล ครั้งหนึ่งครับ แต่ก็จะ อ่า จำค่าใหม่ไว้และไว้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ค่าระดับจุดใหม่ไป เราก็สามารถถ่ายหมุดต่อไปได้เลยนะครับ อ่าหรือนะครับสมมติแบบนี้นะครับ อ่าแล้ว อ่านสายใยเดียวนะครับ ป้อนศูนย์ นะครับ อ่า โปรแกรมถาม backsight นะครับ ถาม backsight แล้วก็ป้อนค่านะครับ อ่า โปรแกรมถาม foresight นะครับนี่ครับ เช่น หนึ่งจุดห้า นะครับ อ่านะครับ โปรแกรมก็จะเนี่ยครับคำนวณให้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เหมือนกันนะครับ เหมือนกัน นะครับ ในการถ่ายระดับเก็บระดับนะครับ เก็บระดับ cross section นะครับ ได้หมดเลยนะครับ ใช้ได้นะครับนะครับ ประยุกต์ใช้ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ การใช้งานโปรแกรม E L U M L นะครับ